ตำลึง ชื่อสามัญ ไอวิกาตำลึง ชื่อวิทยาศาสตร์ ออกซิเนีย เกรนดิส แอลวอยจัดอยู่ในวงแตง ตำลึง มีชื่อท้องถิ่นอื่นๆว่า ปีบาท ผักแคบ ผักตำนิน สรรพคุณของตำลึง ป้องกันความเสื่อมของเซลล์ต่างๆในร่างกาย ช่วยบำรุงผิวพรรณ ช่วยซ่อมแซมและสร้างเยื่อใยในร่างกาย ช่วยป้องกันการเกิดโรคโลหิตจาง แก้อาการตาแดง พิษอักเสบในตา ด้วยการใช้เถาตำลึงนำมาต้มจากเถามาหยอดตา ช่วยลดอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ จุกเสียดแน่นหน้าท้อง ด้วยการรับประทานใบตำลึงสดช่วยลดอาการคัน และการอักเสบ เนื่องจากพืชมีพิษหรือถูกแมลงสัตว์กัดต่อย เช่น หมามุ่ย ตัวบุ้ง แก้อักเสบด้วยการใช้น้ำจากเถาทาบริเวณที่เป็น ใช้รักษาแผลอักเสบด้วยการใช้ใบสดหรือราก ช่วยบรรเทาอาการปวดแสบหรือปวดร้อน ช่วยกำจัดกลิ่นตัว ด้วยการใช้ต้นตำลึงนำมาตำผสมกับปูนแดง แล้วทาบริเวณที่รักแร้ การทาตำลึงไม่ควรถูแรงจนเกินไป ในบริเวณที่เป็นผิวบอบบาง เพราะอาจจะทำให้เกิดอาการอักเสบเพิ่มมากขึ้นค่ะ